จากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าเขาหูโตว่าเขาจะตายล่วงหน้า ก่อนเขาจะตายก็จะมียมทูตมาเดินอ้อมบ้านนะครับแล้วก็หูพร้อมไปแหละก็รับนะครับนะแต่คนที่ตาเบิกโพลงส่วนใหญ่คือตายเพราะอุบัติเหตุ ตายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะประมาณนั้นนะครับ จากนั้นมองหน้าอกหน้าท้อง กระเพื่อมไหมมองแขนขาขยับหรือเปล่า มอง3จุด ถ้ามองแล้วตาไม่กระพริบหน้าอกหน้าท้องไม่กระเพื่อมแขนขาไม่ขยับก็ต้องกดหน้าอกทันทีนะครับ เพราะว่า เขาหัวใจหยุดเต้นแล้ว แต่ถ้ามองแล้วตายังกระพริบหน้าอกหน้าท้องยังกระเพื่อมแขนขายังขยับอย่าฝ่าไปกด บางคนย่านบ่ได้กด คนเจ็บก็ห้องอ้ายอ้ายอ้ายคนเจ็บก็ห้องเพิ่นก็ยาดื้อเคยเรียนมาแล้วเพิ่นว่า นี่คือย่านบ่ได้กด โอ้ยมันย่านบ่ได้กด ดังนั้นถ้าเรากดกับคนที่หัวใจยังเต้น มันจะทำให้หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะนะ ของเรานี่ถ้าเจอหัวใจหยุดเต้นจริงๆก็ดมอย่างเข้าไปครับ ของเรานี่โรงน้ำแข็งจะมีนะครับแอมโมเนียนะครับ ถ้าเจอเพื่อนโดนแอมโมเนียเข้าไปล้มตึงเราก็ต้องปั๊มหัวใจนะครับโอเคนะครับ ปั๊มหัวใจนะ โอเคนะ ถ้าเขาหัวใจหยุดเต้นชัวร์แล้ว เขาจะต้องหาตำแหน่งการกด ตำแหน่งการกดก็บอกว่ากึ่งกลางระหว่างหัวนมทั้งสองข้าง หัวนมซ้ายหัวนมขวานะครับ ลากมาก จุดตัดบางใดนั่นคือตำแหน่งท่านจะกด หัวนมซ้ายหัวนมขวากึ่งกลางระหว่างหัวนมนี่ใส่เดเมิร์ดยกเว้นผู้หญิงอายุหลายนะพี่เด้อ
มันผิดตำแหน่งอะ
ยกเว้นผู้หญิงอายุเยอะแค่นั้นแหละครับ
ปล่อยตายเลยเหรอ
ถ้าผู้หญิงอายุหลายนี่เจ้าจะไปมั่นใจได้อ้าย
ปล่อยตายเลยเหรอ
เพราะว่าหัวนมเขา บางคนมันเหี่ยไปหอดนี่เนาะ
ปั๊มอยู่ท้อง
ปั๊มอยู่ท้องนั่นแหละ สะดือป้าบป้าบคือสะดือนั่นแหละครับดังนั้นมันผิดตำแหน่งผิดอย่างไปทัวนะครับเนาะ ห้ามเด็ดขาดถ้าผู้หญิงอายุหลายนะครับเนาะ ผู้หญิงอายุหลายนี่เขาต้องเบิ่งวิธีการหา ซี่โครงที่สุดท้ายลากขึ้นมาปุ๊บเจอลิ้นปี่
จับดึงขึ้นเลยว่า
วางนิ้วเหนือลิ้นปี่อีก2นิ้วนี่คือตำแหน่งที่ท่านจะกดนะ เมื่อเจอตำแหน่งแล้ววางส้นมือลงไปตัวนี้ส่วนมือมองเดียวนี่เลยมันจะแข็งที่สุดแล้วก็มีแห้งที่สุดนะครับวางส้นมือลงไปครับ มือด้านหนึ่งมาทาบทาบแล้วล็อกแขนตึง หนีบข้อศอกและต้นแขนกับลำตัวตัวเองการกดให้กดลึก 2 ถึง 2.4 นิ้วอัตราความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีนับแบบนี้ครับ 2 3 4กดไปเรื่อยๆครับ นับไปได้200บ่เกิน240เทื่อหรือจับเวลาได้2นาที วันนี้ผมจะไม่สอนเรื่องการเป่าปากโอเคไหม เพราะการเป่าปากบางทีมันก็เสี่ยงติดเชื้อนะครับก็เลยไม่ให้เป่า นับให้ได้200เมื่อนับครบ200แล้วก็ประเมินคนเจ็บ1มองตา2มองหน้าอกหน้าท้อง3มองที่แขนขา นับ1ถึง8 1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าเขาฟื้นเขาจะกระพริบตาเขาสิเบิงรอบด้าน เขาอาจสิเว้าหรือว่าบ่เว้าคือในหนังกันแล้วแต่ในหนังก็สิถามว่าคุณเป็นใครแบบนั้น ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคุณในหนังเนาะเนาะเอ่ยเนาะ สมัยเราเบิ่งหนังนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะพูดอย่างนั้นแหละแต่ชีวิตจริงเขาไม่พูดอย่างไรหรอกเขาก็เบิ่งก็สื่อ ถ้าเขาฟื้นนะครับเราจะต้องจัดท่าทางเดินหายใจให้เพื่อนนะครับคนเฮาเนี่ยเวลานอนหงายลิ้นมันอุดหลอดลมเหตุให้หายใจลำบากสองลิ้นมันจุดหลอดอาหารทำให้อ้วกไม่ออกบางคนเขาตื่นก็อยากจะอ้วกมันบ่ครับ ฟื้นมาเขาอยากจะอ้วกเขาต้องจับท่านอนตะแคงให้เพิ่นอ้วกออกมาให้ได้ เห็นนะครับนี่เขาฟื้นถ้าไม่ฟื้นกดต่อไปครับ กดต่อไปถ้าอยู่หลายคนเปลี่ยนคนใหม่กดถ้าอยู่คนเดียวเรากดเอง เห็นนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา3คนแรกเชิญครับ มาที่หลังวะนะกาแฟครับ โอเคได้รับแจ้งเหตุนะครับมีพนักงานของบริษัทของเรานะครับเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับ
ใส่มือกดได้ไหมแอลกดเลยแอลไม่ทำอะไร
เอากางแขนออกครับประเมินความปลอดภัยนะครับ ประเมินสถานการณ์ระบบอย่างนอกมันไก่กันผล ประเมินสถานการณ์ไฟควันน้ำมันแก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำสถานการณ์ปลอดภัยยกนิ้วโป้งขึ้นครับปึ๊บยกนิ้วโป้งขึ้นครับปึ๊บยางหาคนเจ็บครับมันนี่ไป คุกเข่าลงไปครับเข่าด้านหนึ่งดันที่หัวไหล่เข่าด้านหนึ่งดันที่กลางลำตัวอย่าไปตบหน้าเขา ตบมาเพิ่นสองข้างเอิญครับคุณคุณคุณ
คุณ
แต่เป็นหมูเฮาเฮาก็ต้องเอิญหมูเอิญซื้อเลยเด้อบ่ต้องเอิญคุณนะครับเนาะ
แซกแซก
เซ็กเซ็ก
อ้วนอ้วนอ้วน
เออ
อย่าไปตบหน้าเขา
อ้วนอ้วน
จากนั้นทำไงครับขอความช่วยเหลือครับตบแล้วนอนเสยมือขวาขึ้นครับ ถอยแน่
โอ้ยแน่
โทรเบอร์1669นะครับ
โทร1669นะครับ
อ๋อ1669
โทร1669นะครับ
โอเคครับ
1669แล้วเราประเมินคนเจ็บครับเอามือว่างหน้าขาเจ้าของ นับ1 ถึง 8มองตาโน้นท้องมองแขนขาเริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8เขาหัวใจหยุดเต้นพอตาไม่กระพริบนมน้ำท้องไม่กระเพื่อมแขนขาไม่ขยับเขาต้องหาตำแหน่งการกดครับอยู่กลางระหว่างหัวนม อย่าไปจิ้มมันนะ พอแล้วเนาะว่างส่วนมือลงครับส่วนมือ มือนั้นดึงมาทาบ แขนตึงโน้มตัวไปหน้าครับ อีกครับ กดลึก2 ถึง 2.4 นิ้วอัตราความเร็ว100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีแขนนี่ตึงเลยเด้อ ครับรอบเริ่มครับ แห้งกว่านี้ ต้องแห้งแน่ นี่แหละครับนี่แหละครับแขนนี่ตึงเหมือนท่อนไม้เลยครับ กดไปเรื่อยๆจนถึง200อย่าลืมนับนะค่อยๆนับนะ
ออฟคือสปีดกับมูออฟมาสองจังหวะเดียวกันเลย
อย่าลืมนับเด้อค่อยๆนับเด้อ เขาทาอยู่นะครับทานอยู่ จังหวะอย่างนี้เลยครับถูกต้องแล้วครับ
เริ่มเบิดแล้วเริ่มเบิดแห้งแล้ว
เริ่มเบิดแล้ว
ฟื้นยังฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
อย่าไปตบหน้าอาร์ตเนี่ย
ไม่ยังผมยัง
โอเค ลดให้ 100 เมื่อยบ่ กด 100 เดียวเนาะ จริงๆ ต้องกดจักร้อย 200 อ่ะ ประเมินครับ นับ 1 ถึง 8 มองตา น้องทองมองแขนขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เขาฟื้นแล้วบ่ อ่ะ ถ้าฟื้นจับเขานอนตะแคง หนึ่ง สอง สาม พลิกตะแคง อ่ะ ไป
เพชรดวงฟื้นแล้วบ่
ตะแคงทางซ้าย อ่ะ
เพชรดวง
ชุดที่สอง
ฟื้นแล้วบ่เจ้า เออ
มา